โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีมีกรอบโบราณ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ รวมทั้งอาจจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประกอบกับความในมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ จึงได้ประกาศจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติและฝึกทักษะอาชีพ ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้จริง ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ให้ประชาชน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จากนโยบายดังกล่าวได้ถ่ายทอดลงสู่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสิงห์บุรี นำโดย ท่านดอกเตอร์บัณฑิตา วงศ์วุฒิพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชลบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยนางสาวนิภาพรเชื้อพราหมณ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสิงห์บุรี โดยมีนางธัญพรราชกรม บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ได้น้อมนำนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสิงห์บุรี สู่การปฏิบัติจริง ประกอบกับผลการสำรวจความคิดเห็นของสมาชิกห้องสมุด มีความประสงค์ให้ส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องอาชีพ โดยเฉพาะการทำอาหาร ขนม เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว แต่เนื่องจากมีผู้ประสงค์จะเรียนเป็นจำนวนมาก และงบประมาณในการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพจากต้นสังกัดมีจำกัด นางธัญพรราชกรม บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ จึงเริ่มจากความรู้ด้านอาชีพที่มีอยู่ในตนเองก่อน และถ่ายทอดองค์ความรู้นั้นให้กับสมาชิกห้องสมุดที่มีความประสงค์จะเรียนรู้ รวมกลุ่มเพื่อดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีมีกรอบโบราณ ขึ้นมาโดยใช้วิธีการแบบสหกรณ์ คือการรวมกลุ่มและร่วมลงทุนคนละ ห้าร้อย บาท มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหก เป็นผู้สูงอายุ และมีเงินลงทุนรวมทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาท และได้เรียนรู้จากภาคทฤษฎีสู่การปฏิบัติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์ เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มมีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ มีรายได้เสริมให้กับครอบครัว สอง เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การดำเนินงาน การดำเนินงานเชิงปริมาณ หนึ่ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความสนใจในการเรียนรู้ภาคทฤษฎี คิดเป็นร้อยละร้อย ภาคปฏิบัติคิดเป็นร้อยละแปดสิบเก้าจุดเก้าหก สอง ก่อให้เกิดรายได้เสริม โดยมีผลกำไรเป็น แปดจุดหนึ่งแปด เท่าของเงินลงทุน ขณะนี้มีเงินที่จำหน่ายหมี่กรอบได้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท หักต้นทุน แปดหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ด บาท คงเหลือกำไร ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเก้า บาท ข้อมูลณวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดำเนินงานเชิงคุณภาพ โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีมีกรอบโบราณ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผู้เรียนได้รับความรู้ความสามารถ ไปใช้ประกอบอาชีพ มีรายได้เสริมให้กับครอบครัว ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้านการสร้างงานสร้างรายได้ ที่เน้นการปฏิบัติและฝึกทักษะด้านอาชีพ โดยเน้นทักษะที่ตอบโจทย์ คือผู้เรียนมีสมรรถนะและความรู้ไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จได้แก่ หนึ่ง ผู้บริหารระดับจังหวัดและระดับอำเภอ มีภาวะผู้นำ มีวิสัยทัศน์กว้าง มีความคิดริเริ่ม มีการกำหนดนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน สอง บุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีความเข้าใจ จุดมุ่งหมายและตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมการเรียนรู้ มีความร่วมมือร่วมใจมุ่งมั่น เสียสละและเอาใจใส่ สาม มีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่ายที่เห็นความสำคัญของกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกิดจากการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมการเรียนรู้ขึ้น จนก่อให้เกิดรายได้เสริมให้กับครอบครัว และก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน โดยให้การส่งเสริมสนับสนุน และประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางที่หลากหลาย ทั้งช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ทำให้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีมีกรอบโบราณ เป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอื่นๆ และมียอดสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สี่ มีการบริหารจัดการที่ดี เช่น มีคณะกรรมการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม โปร่งใสตรวจสอบได้ เป็นต้น ห้า เมื่อมียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทำให้สมาชิกในกลุ่มเกิดความกระตือรือร้นในการผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง หก มีการประชาสัมพันธ์ที่ดีในทุกช่องทางอย่างสม่ำเสมอ การได้รับการยอมรับ หนึ่ง ได้รับการยอมรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี จากการรีวิวเสียงตอบรับจากลูกค้าบน เฟซบุ๊ก และกลุ่ม ไลน์ และสมาชิกบอกต่อๆกัน รวมถึงยอดสั่งซื้อจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง สอง ได้รับเอกสารรับรองจากการลงทะเบียนผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปในชื่อห้องสมุดประชาชนสิงห์บุรีมีกรอบ กับกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การขยายผลและต่อยอด หนึ่ง เผยแพร่ กระบวนการเรียนรู้โครงการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนมีกรอบโบราณ เพื่อสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ สอง ขยายตลาด การจัดจำหน่ายเพื่อเพิ่มยอดขายและกำไร สาม เพิ่มจำนวนสมาชิก ขยายกลุ่มให้ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับตลาดที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น สี่ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีรูปแบบที่หลากหลาย ตอบโจทย์ในกลุ่มเป้าหมายอื่นๆ เช่น หมี่กรอบส้มซ่า หมี่กรอบมะยงชิด หมี่กรอบมะม่วงสามฤดู หมี่กรอบสับปะรด หมี่กรอบมะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นต้น ห้า เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงลูกค้ามากยิ่งขึ้น หก จัดทำสถานที่และเพจจำหน่ายในนามห้องสมุดประชาชนจังหวัดสิงห์บุรี โดยจำหน่ายได้ทุกที่ทุกเวลาโดยสะดวก และมีแอดมินเพจคอยดูแลเพจอย่างมืออาชีพ